สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กรมวิทย์เตือนตรวจ ATK ไม่ระวังเสี่ยงถึงขั้นตาบอดได้ มีสาเหตุจากอะไร ล่าสุดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เตือนตรวจ ATK ไม่ระวังเสี่ยงตาบอดได้ หากสารโซเดียมอะไซด์เข้าที่ดวงตา ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นตรวจ ATK ไม่ระวังเสี่ยงตาบอด หากโดนสารโซเดียมอะไซด์เข้าที่ดวงตา ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง จากข้อความทางสื่อออนไลน์ที่กล่าวว่าประเด็นการใช้ ATK ต้องใช้อย่างระมัดระวัง ใน ATK มีส่วนผสมของโซเดียมอะไซด์ซึ่งเข้าใจว่าอยู่ในหลอดยาที่หยดโซเดียมอะไซด์โดนตาตาบอดได้โดนผิวอาจจะระคายเคือง บางคนก็รุนแรง ถ้ากินเข้าไปอาจจะอันตรายรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิต ควรใช้แต่พอดี ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงว่าโซเดียมอะไซด์เป็นสารรักษาสภาพแอนติบอดีซึ่งหากโดนในปริมาณน้อยก็ไม่มีผลถึงกับตาบอด แต่หากโดนโดยตรงในปริมาณมากก็อาจมีความเสี่ยงได้ เพราะเป็นส่วนประกอบของสารใน ATK และบัฟเฟอร์ กรณีกระเด็นเข้าตาหรือผิวหนังให้ล้างด้วยน้ำเปล่า หากยังระคายเคืองให้พบแพทย์ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ